คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงการบริการงานทะเบียนราษฎรด้วยระบบดิจิทัลและค่าธรรมเนียม พุทธศักราช เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ให้ได้รับบริการงานทะเบียนราษฎรที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย สอดคล้องกับชีวิตวิถีใหม่แบบ New Normal กระทรวงมหาดไทยได้พัฒนาระบบการพิสูจน์ยืนยันตัวตนทางดิจิทัล และแอปพลิเคชันบนมือถือแบบสมาร์ทโฟนสำหรับจัดเก็บข้อมูลดิจิทัล ID ซึ่งผู้ใช้บริการจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันและลงทะเบียนที่สำนักงานทะเบียนอำเภอ หรือสำนักงานทะเบียนท้องถิ่น เพื่อยืนยันตัวตนผ่านระบบตรวจสอบลายนิ้วมือและภาพใบหน้า พร้อมรับรหัสผ่านการใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน สาระสำคัญของร่างกฎกระทรวง 1. ให้สำนักงานทะเบียนกลาง มีการบริการงานทะเบียนด้วยระบบดิจิทัล เพื่อให้ประชาชนได้รับการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลแล้ว สามารถขอรับบริการผ่านระบบดิจิทัลได้ด้วยตนเอง 2. การจัดเก็บค่าธรรมเนียมและการรับรองรายการทะเบียนที่เกิดจากการบริการด้วยระบบดิจิทัล ให้เป็นไปตามระเบียบที่ผู้อำนวยการทะเบียนกลางกำหนด ระยะเริ่มแรกจะยกเว้นค่าธรรมเนียมการแจ้งย้ายที่อยู่ปลายทางอัตโนมัติเป็นเวลา 1 ปี ระยะแรกจะเปิดให้บริการ 3 เรื่องได้แก่ 1. ตรวจข้อมูลส่วนบุคคลผ่านระบบฐานข้อมูลประชาชนและการบริการภาครัฐ 2. จองคิวรับบริการงานทะเบียนล่วงหน้า และ 3. แจ้งย้ายที่อยู่ปลายทาง และต่อไปจะขยายบริการงานทะเบียนราษฎรประเภทอื่นๆ เช่น ตรวจคัดและรับรองสำเนารายการทะเบียนราษฎร การแจ้งย้ายเข้า ย้ายออก ย้ายปลายทาง การแจ้งเกิด การแจ้งตาย เป็นต้น ทั้งนี้ร่างกฎกระทรวงจะส่งให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณาต่อไป